I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ไม่อยากอยู่แล้วสตาร์ลิเวอร์พูลครับตัดสินใจย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากเฮนเดอร์สันฟาบินโยอยู่ไปก็เท่านั้นนะครับสตาร์ลิเวอร์พูลสอย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อีกรายต่อจากเฮนเดอร์สันและฟาบินโยรายงานจากสปอร์ตนะครับสื่อของสเปนรายงานมาว่าติโกอัลคันตรามิดฟิลด์ทีมชาติสเปนได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลย้ายใหญ่ในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษในตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากประเมินแล้วนะครับว่าน่าจะไม่ได้เป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลในฤดูกาลใหม่ลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับโดมินิกโซบอสไลเข้ามาเสริมทัพตามแผนการยกเครื่องในแดนกลางของกุนซือเจอเก้นคล็อปแต่ทำให้จอร์แดนแฮนสันและฟาบินโยตัดสินใจย้ายทีมไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียเช่นกันแต่นั้นจอร์แดนแฮนสันเตรียมย้ายไปอยู่กับอัลอิตติฟากโดยค่าตัว 12 ล้านปอนด์ราว 528 ล้านบาทส่วนฟาบินโยก็เตรียมซบตักอัลอิตติฮัดด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ราว 1,760 ล้านบาททั้งนี้ลิเวอร์พูลยังมีแผนการคว้าตัวกองกลางถึง 3 รายเข้ามาเพิ่มเติมอีกทำให้โอกาสแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมของติโกอาคันตาราในฤดูกาลล่าสุดนั้นเริ่มสั่นคลอนซึ่งแหล่งข่าวระบุว่ามิดฟิลด์ในวัย 32 ปีตัดสินใจแล้วนะครับว่าต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับ โดยติโกอาคันตาราย้ายจากไบเยิร์นมิวนิกมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2020 นะครับลงเล่นไป 97 นัดทำได้ 3 ประตูกับ 6 แอสซิสต์และได้แชมป์ FA คัพและคัมมูนิตี้ชิลด์อย่างละ1สมัยรวมถึงเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2021 ถึง 2022 แต่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งทั้งกล้ามเนื้อแฮมสตริงและสะโพกโดยฤดูกาลที่แล้วลงสนามทุกรายการมีแค่ 28 เกมส่วนจุดหมายปลายทางต่อไปของเตโกอาคันตาราหากย้ายออกจากลิเวอร์พูลนั้นเจ้าตัวก็เคยตกเป็นข่าวกับสโมสรกาลาตาสลายทีมดังในตุรกีได้ยื่นข้อเสนอที่น่าพอใจมาแล้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมขณะที่หลายทีมนะครับก็มีทีมจากซาอุดิอาระเบียก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันแต่ว่าอดีตดาวเตะบาร์เซโลนายังมีความคิดที่อยากจะย้ายกลับไปเล่นในศึกลาลิกาสเปนมากกว่าทุกที่นะโอ้โห เจอร์เก้นคล็อปยังปลื้มกับคุณภาพที่มันมาของอเล็กซิสและโซโบ เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลรู้สึกยินดีกับสิ่งที่เขาได้เห็นจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลสองกองกลางที่ย้ายมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ แม็กอลิสเตอร์ย้ายจากไบรตันขณะที่โซโบสไลมาจากอาบาเลซิกซึ่งทั้งคู่ประเดิมสนามในทีมไปแล้วในเกมปรีซีซั่นที่ชนะคาร์สรูไป 4-2 เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ในฐานะนักเตะใหม่คือการไม่พูดเยอะและปล่อยให้ขาของคุณพูดแทนเจอร์เก้นคล็อปบอกพวกเขาทั้งคู่เป็นนักเตะที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่มันก็เยี่ยมไปเลยกับการที่มีพวกเขาอยู่ดอมโซโบสไลมีร่างกายที่น่าประทับใจมากผมเคยเห็นเขาลงเล่นทางทีวีและเขาก็เติบโตขึ้นในช่วง2 ปีมานี้และเขาดูเป็นนักกีฬามากจริงๆทั้งเร็วมีเทคนิคที่ดีมากโดยรวมแล้วดีเลยการเล่นระหว่างแนวลึกก็ดี และเมื่อคุณมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่นิ่งมากในการจัดการสิ่งต่างๆในแนวทางที่ดีที่สุดของการเล่นฟุตบอลเขามีสายตาที่สุดยอดในการสร้างสถานการณ์ต่างๆเหล่านักเตะเกมรุกต้องร้องโอ้พระเจ้าและชอบเลยกับการได้การจ่ายบอลจากเขาเพราะเรามีความสุขมากกับ2คนนี้ สิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับกลุ่มนักเตะนี้ไม่สำคัญว่ากลุ่มนักเตะเปลี่ยนไปในช่วงที่ผ่านมามันยังเป็นกลุ่มนักเตะที่สุดยอดอยู่ผมไม่เคยเห็นทีมที่ง่ายกว่าในการก้าวเข้ามามากกว่าเด็กหนุ่มเหล่านี้เลย คุณสามารถเห็นสิ่งนั้นช่วยเด็กหนุ่มคนใหม่ของเราทั้งคู่ได้ชัดเจน คนไหนเหมาะสมสุด3กองหลังในอุดมคติของเจอร์เก้นคล็อปอยากได้ตัวมาร่วมทัพ เจอร์เก้นคล็อปยังคงต้องพยายามเสริมทัพเพื่ออุดรอยรั่วในขุมกำลังของทีมโดยช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้2กองกลางอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับโดมินิกโซบอสไลแต่ดูเหมือนว่าทีมต้องการมิดฟิลด์เพิ่มอีก1คนนะครับเช่นเดียวกับในตำแหน่งเซนแบ็กที่หงแดงต้องดึงตัวมาร่วมทัพให้ได้เพื่อทำให้ขุมกำลังสมบูรณ์แบบสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเจ้านายใหญ่เชอร์มันต้องการที่จะต้องเป็นผู้เล่นสูงใหญ่แข็งแกร่งรวดเร็วและถนัดเท้าซ้ายและที่สำคัญสามารถเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ดีด้วยแน่นอนว่ากองหลังในอุดมคติของเจนคล็อปไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยเพราะช่วงที่ผ่านมาเดอะเรดล็อกเป้าแนวรับที่กุนซือเลือดน้อยอยากจะได้เอาไว้แล้วแต่ประเด็นก็คือทีมจะสามารถคว้าตัวมาร่วมทัพได้หรือไม่ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีกองหลังที่ไว้ใจได้เพียงแค่2คนเท่านั้นก็คือเวอร์กิล ฟานไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้ส่วนโจโกเมสและโจเอลมาติปผลงานเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่สามารถฝากความหวังอะไรได้เลยโดยเหตุผลนี้ทำให้เจอร์เก้นคล็อปอยากจะได้กองหลังที่มีประสบการณ์และเล่นได้อย่างที่เขาต้องการเพื่อทำให้แผงแบ็คโฟร์แข็งแกร่งขึ้น เริ่มต้นที่คนที่1 ปีเอโร อินกาปีกรณีของจัสโก กอดิโอนครับดูเปอร์เซ็นต์แล้วแทบจะได้ตัวเป็นศูนย์เลยครับโดยลิเวอร์พูลยังพอมีเป้าหมายที่น่าสนใจอีกรายนั้นก็คือปีเอโร อินกาปีแนวรุกของไบเออร์เลเวอร์คูเซนโดยนักเตะอยู่ในคอนเซปต์ของเจอร์เก้นคล็อปนั่นก็คืออายุ 21 ปีประสบการณ์สูงเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรับ อินกาปีเป็นหนึ่งในขุมกำลังของในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนในยุคของชาบี้ อลอนโซกุมบังเหียนอยู่ซึ่งเขาก็มักใช้ระบบการเล่น 3-4-3 โดยใช้แผงกองกลางที่คล้ายกับหงแดงแม้ว่าจะเน้นการเล่นทางด้านข้างจากตำแหน่งวิงแบ็กมากกว่าก็ตาม กองหลังดีกรีทีมชาติเอกวาดอร์นะครับสามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหรือวิงแบ็กซ้ายก็ได้โดยจุดเด่นของนักเตะก็คือการเน้นเกมรุกบุกโจมตีคู่แข่งซึ่งแน่นอนว่านี่คือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปอยากจะได้จากนักเตะแนวรับโดยค่าเฉลี่ยการเล่นของอินกาปีก็ไม่ธรรมดาโดยมีสถิติการพาบอลขึ้นหน้า 1.85 ครั้ง และเลี้ยงผ่านบอลคู่แข่ง 0.44 ครั้งต่อ 90 นาที ขณะที่สถิติในการเล่นเกมรับก็แข็งแกร่ง สามารถเสียบสกัดคู่แข่งได้ 3.32 ครั้ง และป้อนบอลให้กับผู้เล่นฝ่ายรุก 1.38 ครั้งต่อ 90 นาที โดยผลงานของอินกาปีใกล้เคียงกับแอนดรูโรเบอร์สันโดยดาวเตะเลือดสกอตแลนด์เป็นผู้เล่นที่มักวิ่งขึ้นไปเติมเกมบุก แต่ขณะนั้นโรโบเป็นผู้เล่นที่ไม่ตัวสูง ต่างจากแข้งเอกวาดอร์ที่สูง 183 เซนติเมตร ดังนั้นนี่คือออปชั่นที่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องพิจารณาครับ คนที่ 2 นาอิฟ อาเกต สำหรับอีกหนึ่งออปชั่นที่ลิเวอร์พูลสนใจนั่นก็คือนาอิฟ อาเกตแนวรับของเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยนักเตะทำงานอย่างโดดเด่นกับนำทีมชาติโมร็อกโกในศึกฟุตบอลโลก 2022 อาเกตนะครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของขุนค้อน โดยเฉพาะการช่วยให้ต้นสกัดรอดพ้นจากการตกชั้น และประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสถิติการเล่นของดาวเตะในวัย 27 ปีมีความสูงถึง 190 เซนติเมตร น่าสนใจไม่น้อย โดยเขามีความโดดเด่นในการเล่นลูกกลางอากาศ เน้นการเติมเกมรุก และทำได้ 2 ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นล่าสุดอีกด้วย หลังจากเริ่มต้นอาชีพนะครับในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ อาเกิดก็ได้แสดงศักยภาพที่โดดเด่นในตำแหน่งแผงหลังตอนที่อยู่กับรันส์และสร้างชื่อจากตำแหน่งการเล่นตรงนี้ โดยนักเตะมีสถิติการเล่นเกมรับที่แข็งแกร่งมากๆ โดยเฉลี่ยการป้องกันอยู่ที่ 1.47 ครั้งต่อ 90 นาที และเคลียร์บอลจังหวะอันตราย 4.46 ครั้งต่อ 90 นาที ผลงานของเออร์เกิดนะครับสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเกมรับของลิเวอร์พูลได้พอฤดูกาล 2022-2023 กองหลังหงแดงค่อนข้างเล่นได้ละหลวม แต่การที่ดาวเตะในวัยอายุ 27 ปีแล้วนะครับ และไม่เคยเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กอาจเป็นจุดที่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปตัดใจไม่ดึงตัวมาร่วมทีม 3. ดาวิด ฮันสโคหนึ่งในผู้เล่นแนวรับที่ไม่ค่อยมีข่าวกับลิเวอร์พูลเลยนะครับ แต่ผลงานน่าสนใจมากๆ นั่นก็คือดาวิด ฮันสโคโดยแข้งรายนี้ถือเป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญของเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมที่ช่วยนำสโมสรพังงาดคว้าแชมป์เอเรดิวิชีลีกของฮอลแลนด์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแนวรับสโลวักนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นกองกลางที่แข็งแกร่งที่สุดในลีกโดยผลงานของเขาโดดเด่น การที่โยเรนทิมเบอร์กองหลังของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเพิ่งย้ายไปเล่นกับปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงสมัยนี้ฮันสโคมีค่าเฉลี่ยสร้างโอกาสยิงประตู 2.13 ครั้ง การจ่ายบอลขึ้นหน้า 7.44 ครั้ง การสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 2.16 ครั้งต่อ90 นาทีที่สำคัญนักเตะเล่นได้อย่างโดดเด่นทั้งการจ่ายบอลและพาบอลขึ้นหน้านอกจากนี้ยังไปสร้างความอันตรายจากลูกตั้งเตะและโอเพ่นเพลย์ด้วย อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือฮันสโคมีความสามารถในการเปิดบอลยาวที่แม่นยำเหมือนกับเวอร์กิล ฟานไดค์และมีแทคติกการเปิดบอลในริมเส้นคล้ายกับอันโดรโรเบอร์สันอีกด้วย แถมยังเล่นเกมรับได้แข็งแกร่งนะครับ โดยเฉพาะจังหวะการเสียบที่แม่นยำในกรอบเขตโทษ นอกจากนี้ฮันสโคยังเคยลงเล่นในตำแหน่ง Invert Fullback ทางฝั่งขวา และ Attacking Fullback ทางฝั่งซ้ายให้กับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม ขณะเดียวกันก็ยังสามารถขึ้นไปยืนคุมพื้นที่ทางริมเส้นได้เหมือนกัน เหมือนกับบทบาทของโกนาเต้ที่คอยสนับสนุนเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โอ้ นี่คือ 3 กองหลังที่เรียกได้ว่าอยู่ในอุดมคติที่เจนคล็อปอยากจะได้นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ